干嘛拍照？
ตะเกียงตะเกียง YouTube
还有去给越南哦，
ไทยก่อไทยก่อ
泰国越南，泰国，
ไทยก่อแล้วบัน
泰国这里也有啊，
เออสวัสดีสวัสดีโย
这个这个，
กันกันหนียังมา
对呀、啊。
นี่ครับพี่น้องปุ๋ย เพิ่นจะมาหว่านปุ๋ยครับเพิ่นเนี่ย ผมว่าน่าจะเป็นปุ๋ยหมากนะพี่น้องนี่ครับเพราะว่ามี ใส่นะครับนี่ครับเครื่องหว่านปุ๋ย เบิ่งแล้วน่าจะเป็นปุ๋ยหมากครับพี่น้อง เม็ดปุ๋ยเป็นเม็ดดำๆครับ สูตรเพิ่นนะครับสูตรปุ๋ยเพิ่น ผมว่าน่าจะเป็นตัวนี้นะครับพี่น้องสูตรปุ๋ยเพิ่น แล้วก็อีเลี้ยวปลา นี่ครับพี่น้องไว้บ่บ่บ่คล่องครับพี่น้องนี่ครับสูตรเพิ่นปุ๋ยเพิ่นสิบหกแปดสิบสองห้าห้าห้าแล้วก็หนึ่งสามครับพี่น้องนี่ครับ สูตรปุ๋ยเพิ่นนะครับนี่
肥料啊，一颗一颗。
นี่ครับอ๋อเย้าเลย นี่ครับพี่น้องเพิ่นจะเอาใส่รถมาเป็นเลนเลยพี่น้องนี่ครับสตาร์ทเครื่อง นี่ครับ เครื่องหว่านปุ๋ยคล้ายบ้านเฮาแล้วครับพี่น้อง สตาร์ทเครื่องคือกัน นี่ครับ เอาใส่รถมาเป็นเลนเลย ก็บ่ได้เว้าหลายครับเพิ่นเฮ็ดเพิ่นเฮ็ดเวียกนี่ครับทางยางเพิ่น คันแทนาครับพี่น้องแต่ว่าตัวนี้บ่ได้เป็นปูนนะครับพี่น้องนี่ คันคันแทนาเพิ่นมึงนี่ครับพี่น้องบ่ได้เป็นปูน เป็นคันดินแต่ว่าดินเพิ่นมึงแล้วเป็นตะงามแฮงพี่น้อง นี่ครับนาเขาเพิ่น ไปแล้วครับ ไปแล้วครับพี่น้องมู่ว่าจะย่างน้ำเพิ่นไปได้ฮอดใสนะครับ บ่มีน้ำนะครับนี่เพิ่นหว่านปุ๋ยนี่ นี่ครับพี่น้องนาเพิ่น น้ำบ่มีครับพี่น้องแต่ว่าดินงามครับพี่น้องดินงามงามแฮง โอ้เพิ่นหว่านปุ๋ยครับพี่น้องหว่านปุ๋ยแล้วจะบ่ จะปล่อยน้ำออกบ่พี่น้องสูตรเพิ่นก็บ่ฮู้คือกันครับนี่ครับเพิ่นปล่อยน้ำออกเบิดครับพี่น้อง บ่มีน้ำ ไม่มีน้ำ นี่ครับ คือว่าให้น้ำเกลี่ยๆครับพี่น้องนี่ จะมีหน่อยนึงครับ นี่พี่น้อง เป็นตมนะครับพี่น้องให้เป็นตมแบบเป็นตม นี่ครับ คนครับสองคนครับพี่น้องหว่านปุ๋ยเขา สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆน้องๆสวัสดีท่านผู้ชมครับ มื้อนี้พามาเบิ่งเพิ่นหว่านปุ๋ยครับพี่น้องนี่ แต่บ่ฮู้ว่าจะย่างน้ำเพิ่นไปได้ฮอดไสครับนาเขาประเทศไต้หวันครับพี่น้อง หว่านปุ๋ยครับพอดีมีโอกาสครับพี่น้องวันนี้วันหยุดครับพี่น้อง วันหยุดมาพ้อเพิ่นหว่านพอดีก็เลยมาขอเพิ่นครับพี่น้องขอเพิ่นไทย ครับพี่น้อง คนนั้นเพิ่นเมื่อกี้เพิ่นเติมไปแล้วบัดนี้ปุ๋ยเบิดครับพี่น้องปุ๋ยเบิดเพิ่นก็ไปเติมใหม่นะครับ เฮ็ดอยู่สองคนครับพี่น้องปุ๋ยเพิ่นจะเอามาเป็นรถเลยครับพี่น้องเอาเป็นเลทเลยผมว่าน่าจะ น่าจะเป็นเจ้าของหรือว่าเป็นที่ว่ารับจ้างกับบ่ฮู้ครับพี่น้องรับจ้างวันปุ๋ยกับบ่ฮู้แต่ว่าปุ๋ยเพิ่นเอามาหลายอีหลีครับพี่น้องเอามาเป็นเลทเลย ประมาณเกือบยี่สิบสอบแล้วได้ผมว่าสิบก็สอบขึ้นนะครับเพราะว่าเบิ่งพื้นที่ตรงนี้แล้วบ่หลายครับพี่น้องบ่น่าจะวันถึงขนาดนั้น หรือว่าเพิ่นจะมีมีหมู่อื่นอีกก็บ่ฮู้นะครับพี่น้อง นี่ครับเดี๋ยวจะพาไปชมกันครับพี่น้องเดี๋ยวจะลองสอบถามเพิ่นเบิ่งนะครับพี่น้องครับ นี่ครับกำลังมาครับพี่น้องคนนั้น กำลังเดินมาแป๊บเดียวเบิดครับพี่น้องเพิ่นวัน นี่ครับ พื้นที่อยู่นี่ผมเบิ่งแล้วน่าจะประมาณเต็มที่ก็หาไร่ครับพี่น้องอยู่นี่บ่หลายครับ สี่ สี่หาไร่ประมาณนี้ครับพี่น้อง ที่ว่าเพิ่นเฮ็ดนาเขานะครับ หรือว่าอาจจะหลายก็หันกับบ่ฮู้นะครับกาด้วยสายตานะครับแต่ว่าปุ๋ยเพิ่นออกมาหลายครับพี่น้อง เพิ่นน่าจะ น่าจะรับจ้างหรือว่าจังใดเดี๋ยวลองถามเพิ่นเบิ่งเพิ่นกำลังมาครับพี่น้องนี่กำลังย่างมาครับ นะครับแป๊บเดียวก็เบิดครับ นี่พี่น้องเบิดแล้วแป๊บเดียวน่าจะประมาณสิบกิโลได้นะครับถังนี้ประมาณสิบห้าโล ถ้าเกิดเราปั่นตัวเสากงกิน
这个
เห็นนี่เต้า
总共哦，连机器哦，
ก็
六十，
เลี้ยวซื้อกงกิน สิบหก
连机器啊，机器二十三啊，那个三十八。
อ๋อ那个是是是你的地吗？
哎，这个哎，
哦，你还有还有吗？
多，
哦，还有是那个多多นี่地多多นี่
多多啊，
老板นะ那个饭
六个多。
饭台湾很好นี่不一样泰国泰国那个钱少少
啊，
泰国钱少少
不晓得嘞，
那个送送饭นะ钱少少泰国นะ <laughs> ผู้เอียง นี่ครับพี่น้องคนจะเฮ็ด เฮ็ดน้ำกันสองคนพี่น้องครับ <laughs> โอ้เลี้ยวเลี้ยวซื้อกงกิน ไอ้ซื้อเลี้ยวกงกิน
这个二十三呐，
อ๋อเออซื้อตัน
人家二三。
อ๋อ เดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งแล้วก็ประมาณสิบ เพิ่นว่ายี่สิบสามโลนั่นพี่น้อง โอ้ ฮาวเลย นั่นก็สดีฮาวเลย
这两个到那里了？
อ๋อหนีเอาเต้านะดีโอ้น้ำมันโตนี่
多啊！
เราปั่นโตโตนี่เขียนโตโตฮาวเชี่ยเชี่ยนี่เราปั่น
多多，
อ่าเชี่ยเชี่ยนี่
地哦。
อ๋อที่น้ำมันโตไปแล้วครับพี่น้อง ไปแล้ววันแล้วก็ที่ไปพุ่นเพิ่นว่าธงนี้แล้วแล้วนะครับพี่น้องเพิ่นมีหลายธงครับพี่น้อง ผมก็ว่าอยู่เพิ่นคือเอาปุ๋ยมาหลายแท้นะปุ๋ยเป็นเลทเลยครับนี่ครับธงนาเพิ่น เบิ่งในสายตาก็ห้าหกไร่หรือว่าสี่ไร่แต่ว่าหลายกว่าสี่ไร่หรอกครับพี่น้องเบิ่งแล้วครับ หลายกว่าสี่ไร่อยู่ ทางนั้นก็จะเป็นสวนหมากครับพี่น้องกันที่ว่าสูงๆเนี้ยไปเป็นต้นหมากครับเพราะว่าบ้านนี้เพิ่นจะกินหมากครับพี่น้อง ประเทศไต้หวัน เพิ่นจะกินหมากจะมีสวนหมากจะปลูกหมากปลูกลำไยลิ้นจี่ครับข้างล่างหลายอย่างนี่ครับ เพราะว่าคนนั้นเพิ่นย้ายรถไปฟังพุ่นแล้วคนนี้ก็จะไปว่านตรงหัวมุมครับพี่น้องนี่ ตรงหัวมุมที่ว่าเพิ่นว่านเมื่อกี้บ่แล้วครับพี่น้อง นี่ครับคนคนนั้นเพิ่นก็จะไปว่านตรงหัวมุมครับพี่น้องนั่น ที่ว่าเพิ่นว่านในขั้นได้แล้วเมื่อกี้นะครับแต่ว่าอีก อีกคนนึงเพิ่นจะย้ายรถไปอีกอีกธงนึงนะครับกับบ้านเฮาก็ถือว่านาหลายธงนะครับพี่น้อง เพิ่นว่ามีอยู่หลายหม่องนะครับ ก็น่าจะแม่นอยู่ดอกครับเพราะว่าเพิ่นเอาปุ๋ยมาเต็มคันรถเลยครับพี่น้องปุ๋ยเพิ่น นี่ครับ ประมาณนี้ครับพี่น้องบรรยากาศทุ่งนาประเทศไต้หวันครับบางหม่องก็จะเป็นคันแท้ปูนนะครับพี่น้องแต่ว่าตรงนี้ ตรงนี้เป็นคันแท้ดินครับพี่น้องคันแท้ดิน คล้ายๆบ้านเฮาแต่ว่าดินเพิ่นบ่ได้เฮ็ดคันใหญ่นะครับพี่น้องคันน้อยๆ นี่ครับคันน้อยๆกักน้ำไว้ นี่ครับกักน้ำปล่อยน้ำหน่อยๆครับคันน้อยๆเป็นดินท้ำครับพี่น้องงามดินน้ำ นี่ครับ น้ำก็จะมีหน่อยๆครับพี่น้องบ่หลายผมเบิ่งแล้ว เพิ่นน่าจะ เพิ่นน่าจะแบบว่า หว่านปุ๋ยเลยแล้วเขาจะปล่อยน้ำใส่มั้งเขาเนี่ยผมว่านี่เพิ่นจะหว่านปุ๋ยก่อน มีหวกมีหยังเหือนนะครับพี่น้องเห็นบ่เนาะครับมีหวกนี่ครับหวกหลายตัวด้วยครับมีหวกน้อยนะครับหวก เพิ่นปล่อยน้ำออกน้ำขอนหวกน่าจะเป็นหวกกบหวกเขียดบ้านเฮาแล้วครับพี่น้อง มีหวกมีบักหอยนะครับพี่น้อง นี่ครับมีหวกมีหอย ปลาน้อยก็น่าจะมีเหือนนะผมว่าแต่ว่าจะบ่หลายคือบ้านเฮานะครับเป็นปลา ของบ้านเพิ่นนะครับในนาเขาว่าเพิ่นจะปล่อยน้ำเพิ่นจะบ่ปล่อยขังคือบ้านเฮาครับพี่น้อง นี่ครับเวลาหว่านปุ๋ยก็จะปล่อยน้ำออก ปล่อยน้ำออกแล้วหว่านปุ๋ยพอได้นั่นแล้วก็จะปล่อยน้ำเข้าสินะครับก็บ่ฮู้น้ำเพิ่นครับพี่น้องบ่ได้ถามเพิ่นเพิ่นเฝ้านะครับแต่ว่าเขากำลังแตกกอครับพี่น้องกำลังงามกำลังแตกกอนะครับ นี่ครับคนหนึ่งกำลังหว่านครับพี่น้องเบิ่งครับ ภาพอาจจะไกลจักหน่อยครับพี่น้องเหลืออยู่หน่อยนึงเพราะว่าเมื่อกี้ผมย่างกลับมาแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ อาจจะอาจจะไกลจักหน่อยครับพี่น้องภาพอาจจะสั้นๆก็จะหว่านคล้ายๆบ้านเฮาแล้วครับพี่น้องผมเบิ่งแล้ว วิธีการหว่านปุ๋ยของเพิ่น นี่ครับพี่น้อง ก็จะหว่านแบบบ้านเฮาแล้วครับพี่น้องเบิ่งแล้ว วิธีการหว่านปุ๋ยของบ้านเพิ่นแต่เพิ่นจะบ่ยกขึ้นสูงนะครับพี่น้องนี่เบิ่งแล้ว เพิ่นยกต่ำๆ พอถึงปลายเขานะครับนี่ ก็จะหว่านแบบนี้ครับ เป็นเครื่องหว่านคล้ายๆบ้านเฮานี่แป๊บเดียวก็เบิดแล้วครับพี่น้องเพิ่นหว่าน อยู่นี่น่าจะเบิดประมาณหกสอบแล้วผมว่าหกเจ็ดสอบได้ ถือว่าหลายอยู่ครับพี่น้องนี่นะครับไปแป๊บเดียวแล้วเบิดแล้วครับพี่น้องนี่ปุ๋ยเพิ่น เบิดแล้วครับ แล้วก็จะไปทงไม้ ถือว่าใส่ปุ๋ยหลายกว่าบ้านเฮาอยู่ครับพี่น้องเบิ่งแล้ว ถ้าเป็นบ้านเฮานี่เบิดทงนี่อาจจะหว่านอยู่ประมาณสอบหนึ่งหรือสองสอบประมาณนี้ครับพี่น้อง แต่ว่าเบิ่งตามที่เพิ่นหว่านแล้วนี่เบิดบ่ต่ำกว่าห้าสอบครับพี่น้องนี่ ตกไร่ละสอบได้ผมว่านะครับการหว่านปุ๋ยของเพิ่นไร่ละสอบ น่าจะประมาณนั้นเลยครับพี่น้อง นี่ครับบรรยากาศ นาข้าวนะครับพี่น้อง ประเทศไต้หวันครับ เพิ่นก็ฟ้าวนะครับบ่มีเวลาสอบถามหลาย เพิ่นก็ฟ้าวคือกันครับพี่น้องผมว่าน่าจะเป็นปุ๋ย ปุ๋ยบำรุงต้นนะครับ บำรุงต้นเพราะว่าเบิ่งแล้วยังทันได้นี่ครับพี่น้องให้แตกกอนะครับพี่น้องแต่ว่าเขาก็เริ่มกอใหญ่แล้วครับพี่น้องนี่ เพราะว่าเพิ่นยังทันได้ตั้งท้องนะครับแหนมเบิ่งแล้วยังทันได้ตั้งท้องน่าจะอีกจักหน่อยครับพี่น้องเพิ่นน่าจะวันอีกรอบอยู่บำรุงต้นครับพี่น้อง นี่ครับ หญ้าก็บ่ค่อยหลายครับพี่น้องแหนมเบิ่งแล้วหญ้าบ่หลายครับนาเพิ่นนี่ครับพี่น้องภาพทางนี้อาจจะย้อนแสงจักหน่อยครับพี่น้องก็จะติดแบบนี้เลยครับทางมานาเพิ่นก็ได้ เป็นปูนเบิดแล้วครับบ้านเพิ่น นี่ครับบางหม่องก็ในทุ่งนาคันแทนาเพิ่นก็จะเฮ็ดเป็นคันปูนเบิดครับแต่ตัวนี้ ทุ่งนี้จะเป็นคันใน เป็นคันดินครับพี่น้องแต่ว่าล้อมรอบก็จะเป็นปูนคือเอาครับพี่น้องล้อมรอบข้างหน้าเป็นปูนเป็นถนนเบิดนะครับ หาวแล้วมาแล้วปัน หาวเลยโอ้เชเชนี่ เชเชนี่เว้ยเล่เล่เล่
当然那样。
อ่าเห็นเล่เห็นเล่อ่าเชเชนี่ <laughs> ผมถามเพิ่นว่าเมื่อยบ่นะครับพี่น้องว่าเมื่อยเมื่อยซั่น <laughs> ครับก็เมื่อยธรรมดาแหละครับชาวนา งานถือว่างานหนักครับพี่น้องหว่านปุ๋ยยางพร้อมนะครับพี่น้องยางเมื่อยพร้อมนะครับ แต่ว่ากับบ้านเพิ่นก็เขาเป็นราคาครับพี่น้องบ่คือบ้านเฮา คนเฮ็ดนารวยครับประเทศไต้หวันเบิ่งตะ เบิ่งแต่คันแทนาเบิ่งแต่อุปกรณ์มันโลดครับพี่น้องแต่ละอย่างครับนี่ครับ ประมาณนี้ครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้นะครับ <laughs> นี่แหละครับพี่น้องชาวนาประเทศไต้หวันนะครับก็จะเฮ็ดคล้ายๆบ้านเฮาแหละครับแต่ว่าเบิ่งแล้วเพิ่นอาจจะทันสมัยกว่าจักหน่อยนะครับคือว่าเพิ่นก็จะเอารถครับพี่น้องเอารถเอาหยังมาในในแปลงเขานาเขาเพิ่นได้สบายบ่ได้ บ่ได้แบบว่าขี้ตมบ่หลายคือบ้านเฮานะครับทางไปให้ไปนาเพิ่นครับพี่น้อง มื้อนี้มีวันหยุดครับพี่น้องก็เลยมีโอกาสได้มาขี่รถเลาะพอดีมาพ้อเพิ่นหว่านปุ๋ยก็เลยขออนุญาตเพิ่นพี่น้อง พาพี่พาน้องเบิ่งแต่ว่าก็บ่ได้เบิ่งใกล้ครับพี่น้องย่างบ่ทันเพิ่นครับเพิ่นฟ้าวเฮ็ด คือว่าเพิ่นก็ฟ้าวเฮ็ดคือกันนะครับต่างคนต่างฟ้าวครับพี่น้องเพราะว่าเพิ่นมีนาหลายทงเพิ่นว่าครับพี่น้องนี่ครับ เข้าบ้านเพิ่นก็เป็นราคาก็ดีกว่าบ้านเฮาครับพี่น้องบ่คือบ้านเฮานี่ครับ นาเข้าประเทศไต้หวันบรรยากาศพี่น้องโอ้ฮ้อนแฮงครับพี่น้องมื้อนี้แดดแฮง แต่ว่าบ่ายๆนี่น่าจะฝนตกคือเก่าแล้วครับพี่น้องนี่ครับชมบรรยากาศรอบๆครับพี่น้องนำกันครับ นี่ครับ ล้อมรอบก็จะเป็นปูนเบิดครับพี่น้อง ในนาเพิ่นในแปลงหาไรนี่ครับแปลงนี้นะครับแปลงนี้แปลงแปลงอื่นก็น่าจะเป็นคือกันครับพี่น้องบางแปลงก็เป็นคันแท้ปูนครับพี่น้อง คันแท้ปูนเบิดเลยครับพี่น้องบ่มีหญ้าเลยบ่มีดินเลยนะครับพี่น้องมีดินแต่หม่องที่ว่าปลูกเขาครับพี่น้องนี่ครับก็สิประมาณนี้ครับพี่น้องบรรยากาศครับทุ่งนาประเทศไต้หวัน พาชมสั้นๆครับคลิปนี้บ่ยาวครับพี่น้องน้อยโคกลางก็จะขอลาพี่ลาน้องไปก่อนนะครับเดี๋ยวก็จะขี่รถเลาะไปเรื่อยๆครับพี่น้อง เพื่อพ่ออีหยังดีๆหรือว่าแปลกๆก็ขออนุญาตเพิ่นนะครับแต่เพิ่นในไทยก็จะไทย ให้พี่ให้น้องได้รับชมนำกันครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะขอลาพี่ลาน้องไปก่อนครับผมน้อยโคกลางก็ขอขอบพระคุณนะครับสำหรับพี่ๆน้องๆและท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจมาให้โดยตลอดครับผม ครับสวัสดีครับคลิปหน้าพ้อกันไหมครับพี่ๆน้องๆครับ ฮ้อนครับพี่น้องมื้อนี้ฮ้อนแต่ว่าช่วงบ่ายน่าจะฝนตกคือเก่าครับพี่น้องครับเดี๋ยวจะขี่รถเลาะไปเรื่อยๆครับพี่น้องบ่ฮู้ว่าจะพ้อเอียงดีๆได้ไทยบ่เนาะครับพี่น้องครับครับคลิปหน้าพ้อกันไหมครับพี่ๆน้องครับ